สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องวิธีการแก้ในส่วนของปถ.05 ในส่วนของการเรียงข้อมูลนะครับ ข้อมูลวผ.4 นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เมื่อเรามีการจัดเรียงข้อมูลแล้วจะปรากฏว่าข้อมูลจะเรียงอยู่ด้านล่างแบบนี้ ซึ่งจะเป็นลักษณะของการที่เราจัดเรียงข้อมูลในส่วนของหน้าเมนูนะครับ กดจัดเรียงเสร็จ ในส่วนรายงานตัวนี้ข้อมูลจะเรียงลงมาอยู่ด้านล่าง ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาของเราก็คือ อันดับแรกนะครับ ก็คือไปที่เมนู แล้วก็จากนั้นก็เลื่อนมาตรงที่ครับ ตรงที่ส่วนของการยกเลิกการป้องกันนะครับ ไปยกเลิกการป้องกันในส่วนของเมนูก่อนนะครับ จากนั้นเมื่อยกเลิกการป้องกันเสร็จแล้วให้เรามาคลิกขวาตรงที่ว่าจัดเรียงข้อมูลวผ.4 ครับ เลือก Assign Macro นะครับ คลิกขวานะครับ จัดเรียงข้อมูลวผ.4 เลือก Assign Macro นะครับ จากนั้นในส่วนของตรงนี้นะครับ ให้เลือกคำว่า Edit นะครับ Edit จากนั้นในส่วนของที่ Report VP4 ตัวนี้นะครับ ให้คุณครูไปดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ดาวน์โหลดไฟล์การเรียงนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์การเรียงวโค้ดการเรียงวผ.4 มานะครับ ซึ่งจะอยู่ใต้คลิป เดี๋ยวผมจะลงให้ใต้คลิปนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จก็เปิดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาจะได้ไฟล์ลักษณะนี้เป็นไฟล์ Notepad นะครับ ให้คุณครู Copy ข้อมูลทั้งหมดเลยครับ Copy และ Edit คัดลอกนะครับ จากนั้นมาในส่วนของ Report VP4 ตัวนี้คลุมดำในส่วนตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ไปถึง Select คลิกขวาแล้วก็ Paste ลงไป จากนั้นก็กดคำว่าบันทึกนะครับแผ่นดิสบันทึกครับ บันทึกเสร็จก็ลองมาเปิดดูที่อันแรกนะครับ จากนั้นก็มาคลิกตำแหน่งว่างหนึ่งทีครั้งนะครับ กดที่ว่าจัดเรียงข้อมูลใหม่นะครับ ดู และก็มาตรงที่แถบรายงานจะเห็นว่าข้อมูลของเราเรียงถูกต้องแล้วนะครับ จากนั้นเมื่อเรียงข้อมูลถูกต้องเสร็จเราก็สามารถปิดกากบาทหน้าของหน้าต่างนี้ออกไป แล้วก็เราก็มาทำการนะครับ ที่เมนูนะครับ ใส่รหัสผ่านป้องกันใหม่นะครับ แค่นี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค มีอะไรสงสัยสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้นะครับ โอเค สวัสดีครับ